สวัสดีครับพี่น้อง ช่อง YouTube อีสานลั่นทุ่ง มื้อนี้พามาตามติดชีวิตป้าหน่อยคนสร้างเวียก กับลูกชายกลางนะครับ ก็มารับหญ้าไว้ช่วงสงกรานต์นะครับ อีกสามร้อยบาท มาเก็บเกี่ยวตอนเช้าๆไอ้ตอนเย็นๆ <laughs> เพื่อเพื่อที่จะให้เขาตอนเช้านะครับ เรามาเกี่ยวตอนเย็น ปกติเขาก็จะเกี่ยวไว้ตอนเย็นบ้างตอนเช้าบ้างนะครับ แต่ว่าตอนเช้าเด็กๆก็ไม่ค่อยที่จะลุกขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงเกี่ยวไว้ตอนเย็นๆนะครับ หญ้าเราโดน ฝนโดนปุ๋ยนะครับ ก็ ถอดยอดแตกยอดขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับพี่น้อง หลังจากที่ก่อนหน้านั้น ฝนมาตกมาให้สอง สามเดือนนะครับก็เฮ็ดให้หญ้าเฮาแห้งเหี่ยว มาเดือนเมษาฝนตกมาให้แล้วนะครับสองรอบก็ทำให้ ต้นไม้ต้นหญ้าสดชื่น แจ่มใส ทั้งเกี่ยวทั้งมัดนะครับ เราใช้ตอกในการมัดนะครับ ในการมัดหญ้า ตอกทำจากไม้ไผ่นะครับ เหลาให้บางนะครับ แล้วก็นำมามัด ปกติก็ใช้เชือกฟาง นะครับ ทีนี้มีคน เขาทำตอกจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีบางคนเขาซื้อเครื่องจากตอกมา ในการที่จะ ทำตอกไว้ใช้เองนะครับ การมัดตอกกับการมัดเชือกจะต่างกันนะครับ มัดเชือกเขาต้องดึง ทั้งสองทางให้แน่นแล้วก็มัดนะครับ ส่วนมัดตอกนะครับ เรารวบเข้าหากันนะครับ แล้วก็ดึงเบาๆ แน่นไม่แน่นก็จะไม่หลุดนะครับ การมัดตอกมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะหลุดยาก ถ้ามัดเชือกฟางนะครับ ถ้าเรามัดรวมๆมันจะหลุดนะครับ อันนี้ปะหน่อยก็มัด บ่ค่อยแน่นปานใดนะครับ แต่ก็อยู่ได้นะครับ ตามแห้งที่ดึง สิบแปด มัด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ในช่วงเดือนเมษายน สิเข้ากลางเดือนแล้วครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วัน ครอบครัวนะครับ วันนี้ สิบสี่ เมษายนวันแห่งครอบครัว เมื่อคืนกับฟ้าห้องเมื่อคืนมาแต่ฝนสิตกมาอีกนะครับ กับบ่ตก เสร็จแล้วเราก็สินำไป ส่ง ออเดอร์ที่เพิ่นสั่งไว้นะครับ สามร้อย ช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วน ไอ้หมีดำตัวนี้ก็มาวนตลอดนะครับ ถ้าคนลงมาเขาก็ลงมาตาม คันบ่มีคนลงมาสิบ่ลงมานำเลยครับ เนี่ยถ้าเจอคนลงมาก็จะลงมาตาม มีห้อยหนูขวดกับบ่บ่ไล่หนูบ่ไล่หยังนะครับ <laughs> มาเล่นอย่างเดียว มาเล่นจนปลาหญ้าแตกแตนแล่นมั่งพุ่นนะ แตกแตนนี่ธรรมดาได้ครับ ถ้าแล่นมากนี่คือแปลนเอิดเติด ภาษาอีสานแปลนเอิดเติด นะครับ ภาษาไทยก็สิ คล้ายๆว่าเกลี้ยง ลาบปะหน้ากรองพวกนี้นะครับ หญ้าได้น้ำก็เขียวนะครับได้น้ำได้ปุ๋ยขึ้นมาเขาก็ เขียวนะครับสดชื่น นะครับแต่ว่าถ้าอีก สิ้นอาทิตย์นี้บ่มากก็สิแห้งอีกได้ครับบัดนี้ ก็คิดว่าหลังสงกรานต์นะครับถ้าตกมาให้อีกรอบหนึ่งก็จะโอเคเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมอย่าง สวยสดงดงามนะครับ สวนหญ้าของป้าหน่อยคนสร้างเวียกนะครับปลูกไว้ ประมาณห้าไร่นะครับ เรามีที่ประมาณหกไร่กว่าๆนะครับแต่เราทำ สระน้ำไว้สอง สองสระนะครับ ก็มีแต่สระใหญ่ๆนะครับ ก็คงจะเหลือเนื้อที่ประมาณห้าไร่ ในการปลูกหญ้านะครับ ก็เก็บเกี่ยวทั้งปีครับขอให้มีน้ำ น้ำมานะครับหญ้าก็สวยงาม พี่น้องเห็นสุดลูกหูลูกตาเนี่ยนะครับ เขาได้น้ำนะครับได้น้ำได้ปุ๋ยเขาก็เลยงามนะครับ เมื่อเรามีหญ้าอยู่หลังบ้านนะครับ ก็เหมือนกับเรา ทำตู้ เอ ที เอ็ม นะครับไว้หลังบ้านอยากได้เงินก็มากดเอานะครับ อยากได้เงินตอนไหนก็มายางมากดเอายางมาเกี่ยวเอานะครับ คล้ายๆกับผู้เพิ่นปลูกต้นยางนะครับเพิ่นอยากได้เงินเพิ่นก็ไปกดไปกรีดเอานะครับ ไปกรีดต้นยางน้ำยางไหลออกก็เป็นเงินนะครับ ของหมู่เฮานี่ เกี่ยวหญ้าขึ้นไปตั้งนะครับก็เป็นเงินนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยง โคเลี้ยงกระบือนะครับเลี้ยงช้างนะครับ ที่เพิ่นอุดหนุน แปลงหญ้าบ้านโนนแดงตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ด้วยดีตลอดมานะครับ วิธีปลูกกับบ่ยากครับพี่น้องวิธีปลูกง่ายง่ายครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีหนึ่ง หว่านเมล็ดนะครับสอง ปลูกด้วยต้นพันธุ์เดิมนะครับ ก่อนที่เฮาสิหว่านเมล็ดหรือก่อนที่เฮาสิปลูกจากต้นพันธุ์เดิม เฮาต้องไถก่อนครับ ไถดะนะครับ ไถดะเสร็จเราก็ปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับคล้ายๆเฮาปั่นหว่านข้าวเปลือก หว่านข้าวในนาเฮานี่ครับ พอปั่นเสร็จเราหว่านด้วยเมล็ดนะครับ ไร่หนึ่งก็ สัก สองสามโลนะครับต่อไร่นะครับ สองสามกิโลต่อไร่นะครับบ่ให้มันห่างแห้งนะครับ พอหว่านเสร็จปั่นเสร็จแล้วหว่านนะครับหว่านเสร็จบ่ต้องไปปั่นอีกรอบเลยครับพี่น้องปล่อยถิ่มไปเลยครับหรือถ้าจะให้ดีก็เอา กิ่งไม้มามัดรวมกันแล้วก็ลากนะครับลากไปให้กิ่งไม้มันกลบนะครับ เราอย่าเอารถมาปั่น ทับอีกนะครับมันจะ งอกยากนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้น้ำด้วยสปริงเกอร์นะครับหรือถ้าหน้าฝนก็ไม่ต้องให้นะครับปล่อยไว้ แต่ถ้าให้น้ำเขาก็จะ งอกได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือการปลูกโดยการหว่านเมล็ดนะครับ อย่างที่สองปลูกโดยใช้ต้นพันธุ์นะครับก็ไถดะ ปั่น นะครับปั่นให้ละเอียดนะครับเสร็จแล้วเราก็นำต้นพันธุ์มา ปลูกนะครับ แต่ละ กอแต่ละหลุมก็ห่างกันประมาณหนึ่งคืบนะครับปลูกเหมือนดำหน้านะครับพี่น้องดำหน้าสมัยก่อนนะ กอหนึ่งหรือหลุมหนึ่งก็ใส่ประมาณ สามสี่ต้นนะครับ จะขุดก็ได้นะครับไม่ขุดก็เปิดน้ำใส่ให้มันท่วมแล้วก็ดำเหมือนดำนานะครับ อันนี้คือวิธีขยายพันธุ์หญ้ากินนี่นะครับ พอกันไหมคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเขามาเป็นหมู่กัน สุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันครอบครัวครับสวัสดีครับ